สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะเบลก็จะ มารีวิวผลิตภัณฑ์ แพนทีน Miracle นะคะซึ่งเป็นตัวนี้เลย ซึ่งวันก่อนนี้เบลก็เปิดกล่องของขวัญนะคะจากบริษัท พี แอนด์ จี ที่เขาส่งมาให้ซึ่งในกล่องของขวัญเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ของตัวนี้อยู่นะคะเดี๋ยวซึ่งวันนี้เบลก็จะมาลองใช้นะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงซึ่งในส่วนตัวของเบลเองจะบอกก่อนนะว่าเบลมีสุขภาพผมที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ปัญหาของเบลคือช่วงนี้เวลาที่เราไปทำงานเราก็จะต้องรวบผมอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่ เจลในการเก็บผมซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้มันมีแบบเหมือนรอยหักรอยแบบเหมือนกับทำให้เหมือนผมเสียนั่นแหละซึ่งตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่า Secret ของ Pantene นะซึ่งเป็นน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาใหม่นะคะเขาก็จะส่งมาให้เราฟรีเดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้แล้วก็มาบอกทุกคนกันว่ามันจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวจะแกะผมให้ทุกคนดูก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นสภาพผม ที่ เป็นจริง หลังจากที่รวบนะ โอเค ซึ่งเบลเป็นคนที่ผมยาวมากนะคะ โอเค นี่ก็คือ จะเป็นผมก่อนที่เราจะไปสระกันนะคะเห็นไหมซึ่งบริเวณปลายผมของเบลเองเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของแบบ แห้งๆอยู่แต่ถามว่าแห้งมากไหมก็ไม่แห้งมากนะคะแล้วก็ตรงบริเวณ ตรงนี้ที่แบบว่าจะต้องแบบ ใส่เจลแต่เวลาการใช้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้จากบริเวณนี้ลงมาถึงตรงนี้ซึ่งเราจะไม่ใช้ทั่วหนังศีรษะนะคะพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็หลังจากที่เบลไปสระผมมาแล้วนะคะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Miracle โฟ วี ของ Pantene นะ ก็ถือว่ามีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์นะคะในสิ่งที่เขาเคลมมานั่นก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพผมที่แตกปลาย ในช่วงของตรงปลายนะคะอันนี้ก็คือแบบ ก่อนหน้านี้ที่เบลให้ทุกคนดูนะคะว่าเบลแกะผมออกก็คือจากที่ม้วนๆไว้เนี่ยตรงบริเวณปลายผมมันก็จะมีความ หักงอนะคะหลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วมันก็คืนมานะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือใช้แค่ช่วงตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผมเสียมากๆอันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะได้ผลนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครสำหรับแบบผมสั้นก็พยายามนะคะใช้แค่ตรงปลายๆเท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าเราใช้แบบ จนทั่วหนังศีรษะเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรังแคก็ได้เนาะเห็นไหม รู้สึกสบายผมแล้วก็มีความนุ่มรื่นนะคะ นุ่มสลวยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบ ดูแลเส้นผมอยู่สำหรับเบลก็ ไม่ได้ค่าจ้างจากการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าทุกๆปีนะคะแพนทีนก็คือเขาส่งมาให้เรา ฟรีก็ถือว่าเป็นการที่แบบบอกต่อแล้วกันเนาะถือเป็นการบอกบุญ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย